สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาพิสูจน์ความจริงกับผมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ เรากลับมาพบกันทุกคืนวันพฤหัสบดีทางช่อง 3 SD ช่อง 28 แน่นอนครับเพราะความจริงมีหลายด้านชีวิตมีหลายมุม ผมและทีมงานจะเดินหน้าหาคำตอบในเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอ คุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการส่งข้อมูลให้กับทีมงานพิสูจน์ความจริงได้ทาง ID Line @bin3SD ช่องทางนี้จะทำให้เราได้สื่อสารถึงกันได้ครับ รายการในวันนี้นะครับยังมีเรื่องราวที่เข้มข้นเหมือนเช่นเคย วันนี้นะครับเรามีภาพจริงเสียงจริงของปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด คุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ต้องทำงานในความเสี่ยงอย่างมาก แต่ด้วยการวางแผนที่รัดกุมนะครับก็สามารถจับกุมคนร้ายได้พร้อมยาเสพติดเป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะไปชมภาพปฏิบัติการนี้นะครับเราไปชมตัวอย่างเรื่องราวที่นำมาเสนอในคืนนี้กันก่อนครับ
เปิดแผนจับเอเย่นยาบ้ากลางเมืองเชียงใหม่ อีกรายแกะรอยแก๊งค้ากัญชายึดของกลาง 300 กิโล ศาสตร์แห่งวิชาโนราโรงครู พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ นาฏลักษณ์แห่งความเชื่อ ชีวิตสุดรันทด ช่วยหญิงป่วยมะเร็งเต้านม สามีทิ้งให้เลี้ยงลูก2 คน กับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์
เริ่มรายการวันนี้นะครับไปพิสูจน์เรื่องจริง กับเบื้องหลังการวางแผนจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติด กับชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.เชียงใหม่ ที่สืบทราบว่ามีเอเย่นเดินยารายหนึ่งนะครับที่ขับรถตุ๊กๆบังหน้าแต่ฉากหลังนะครับตั้งตัวเป็นพ่อค้ายาเสพติดในพื้นที่มานานแล้ว ทุกขั้นตอนนะครับเรามีการบันทึกภาพในการทำงานไว้ใช้เป็นหลักฐานมัดตัวคนร้าย เราไปติดตามภาพจริงเสียงจริงของภารกิจนี้กันครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu
5020เห็นไหมกันใหม่
ไปนั่นเลยไปนั่นเลย
ได้เลย นี่คือภาพจากกล้อง action camera ของตำรวจสังกัดสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ระหว่างเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติดแต่คนร้ายไหวตัวถอยรถหลบหนีตำรวจจึงขับรถปาดหน้าและใช้ปืนยิงยางรถสกัดคนร้าย
กุญแจมือกุญแจมือมา
ผู้ต้องหารายนี้คือนายอาคมหรือป๋องรักไพรสกุลอายุ 25 ปีชนเผ่าลาหูในอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายตรวจค้นในรถพบยาบ้า 53 เม็ดโดยการทำงานมีการบันทึกภาพไว้ทั้งหมดทุกขั้นตอน
อยู่ตรงไหน ไหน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  เนี่ยในตรงไหนอะตรงไหนอะ บอกดิซองสีเขียวนะครับซองสีเขียว สีเขียวเปิดเบาะ นี่เหรอ ในนี้มีเท่าไหร่53 เมตร ในนี้กะ อ่ะไปด้วย
หลังจากคนร้ายไหวตัวทันนะครับว่าถูกล่อซื้อยาบ้าจากตำรวจจึงพยายามถอยรถหลบหนีนะครับเป็นระยะทางกว่า 200 เมตร แล้วก็มาปีนฟุตบาทตรงจุดนี้นะครับอย่างจะเห็นร่องรอยของยางรถยนต์เหลือทิ้งไว้ หลังจากนั้นนะครับคนร้ายพยายามหักหน้ารถเพื่อขับหนีไปอีกทางแต่ไม่เป็นผลนะครับเพราะว่าตำรวจอีกชุดนะครับขับรถปาดหน้าแล้วก็จับคนร้ายตามที่เห็นในคลิปวิดีโอครับ
ไป
ตำรวจให้ข้อมูลกับทีมพิสูจน์ความจริงว่าก่อนหน้านี้ได้รับรายงานจากสายว่ามีชายอาชีพขับรถตุ๊กๆบางหน้าแต่ฉากหลังขายยาเสพติดจึงเฝ้าติดตามพฤติกรรมนานกว่า1 สัปดาห์ก่อนให้สายลับโทรศัพท์ติดต่อล่อซื้อยาบ้าจากคนร้าย ภารกิจจับกุมนักค้ายาเสพติดรายนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 เมษายน เวลา 11 นาฬิกาที่สวนสาธารณะรถไฟถนนเจริญเมืองตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่ การทำงานครั้งนี้ตำรวจมีการวางแผนทุกขั้นตอนอย่างรอบคอบเพื่อปิดทางหนีของคนร้าย
จุดเดิมเนี่ยก็คือจะมาส่งตรงลานจอดรถตรงนี้ ครับด้านในนะครับผมก็เลยวางแผนว่ารถยนต์2คันของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะอยู่ที่ทางเข้า ตรงถนน ทุ่งโฮเทลคันหนึ่งนะครับแล้วก็ทางเข้า ตรงด้าน ถนนเจริญเมืองคันหนึ่ง2คันนะครับผู้ต้องหาเอามาส่งปุ๊บเนี่ยรถ2คันก็จะเข้าไปปาดเลย ก็จะเข้าไปหา จุดที่ตรงล่อซื้อเลยพร้อมกันเลยครับ
ชุดจับกุมเปิดเผยว่าเมื่อถึงเวลานัดหมายคนร้ายไหวตัวไม่ยอมไปเจอกับสายลับตามที่นัดไว้ครั้งแรกนอกจากนี้ยังเปลี่ยนจากรถตุ๊กๆมาเป็นรถกระบะทำให้ตำรวจต้องเปลี่ยนแผนทันทีเช่นกัน
เดิมทีก็จะนัดกันตรงที่รถจอดอยู่ใต้ต้นไม้นัดส่งมอบยาบ้ากันตรงนั้นก่อน ก็โทรมาหาครับบอกว่าให้ไปรับยาตรงที่ใกล้กับประตูทางออกด้านฝั่งเจริญเมืองครับซึ่งจอดรถรออยู่
หลังถูกจับคนร้ายสารภาพว่ายังมียาบ้าซุกซ่อนไว้ที่หอพักอีกจำนวนหนึ่งตำรวจจึงขอขยายผลตรวจค้นและพบยาบ้าอีก 2,000 กว่าเม็ดกัญชาอีก 61 ถุงเมล็ดกัญชาและต้นกัญชาที่ปลูกไว้ในกระถาง การนำกล้องมาบันทึกภาพการทำงานด้านปราบปรามของตำรวจครั้งนี้ถือเป็นนโยบายใหม่ของสำนักงานตำรวจภูธรภาค 5 เพราะภาพที่ได้ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมการกระทำผิดของคนร้ายระหว่างเข้าทำการกวดขันจับกุมอย่างชัดเจน
คุณผู้ชมครับจากภาคเหนือนะครับเรามาที่ภาคอีสานนะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้นะครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทีมงานพิสูจน์ความจริงของเรานะครับได้ลงพื้นที่ก่อติดภารกิจเบื้องหลังการเข้าจับกุมเครือข่ายค้ากัญชาข้ามชาติของเจ๊ขวัญนะครับ ครั้งนั้นเจ้าหน้าที่สามารถยึดกัญชาได้กว่า300 กิโลกรัมนะครับคืนนี้เรามาก่อติดการขยายผลของเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เจ๊ขวัญถูกจับกุมนะครับนายทุนเบื้องหลังได้จัดหานักบินหรือว่าผู้รับจ้างขนคนใหม่มาเป็นเอเย่นแทนเจ๊ขวัญปฏิบัติการครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่สามารถยึดกัญชาได้เพิ่มอีก300 กิโลกรัม ก่อนจะถูกส่งไปปลายทางพื้นที่ภาคใต้เราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
สายข่าวแจ้งความเคลื่อนไหวมายังเจ้าหน้าที่ว่ากลุ่มผู้ค้ากัญชาจากประเทศเพื่อนบ้านเตรียมลำเลียงกัญชาล็อตใหญ่จากจังหวัดบึงกาฬเพื่อไปส่งลูกค้าในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ชุดปฏิบัติการข่าวตชด.24 ร่วมกับทหารพลานศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติกองบัญชาการกองทัพไทยและชุดปฏิบัติการข่าวและปราบปรามยาเสพติด 15 สำนักงานปปส.จึงวางแผนเข้าสกัดจับขบวนการนี้
ผมขอ24จะ cover ด้านหลังนะครับ เพราะว่าตัวนี้ เราได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าที่ทหารพรานแล้วนะครับผู้กองวิทยา ทหารพราน102 103นะครับ รับผิดชอบพื้นที่อยู่แล้วนี่ทางนั้นก็จะรบกวนพี่วิทย์ในเจ้าของพื้นที่ ดูแลอีกทีหนึ่ง
กว่า 4 ชั่วโมงที่ชุดจับกลุ่มตามประกบรถขนกัญชาจากต้นทางจังหวัดบึงกาฬข้ามวันข้ามคืนจนเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นช่วงเช้าของอีกวันส่วนกำลังอีกชุดล่วงหน้าไปดักรอที่ปลายทางจังหวัดนครราชสีมา
เจอรถไหม ของพี่ตามมาเมื่อกี้เนี่ยติดไฟแดงมัน ไม่ตามไม่ทันเลย ยังไงก็โทรบอกด้วยไปเส้นไหน
ชุดจับกุมกระจายกำลังออกค้นหารถยนต์เป้าหมายตามตรอกซอกซอยต่างๆในพิกัดเกือบ3 กิโลเมตรแต่ไม่พบจึงประสานข้อมูลกับตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาและพบว่ามีรถยนต์ต้องสงสัยขับหลบหนีด่านตรวจเข้าไปในป่าข้างทางฝั่งตรงข้ามศาลปกครองก่อนพบกัญชา9 กระสอบห่อหุ้มด้วยพลาสติกสีดำกองทิ้งอยู่ที่พื้น นี่ก็คือกัญชาล็อตใหญ่อีกล็อตครับที่เจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับไว้ได้โดยปลายทางกัญชาล็อตนี้ครับเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคใต้ครับ แม้ภารกิจนี้เจ้าหน้าที่จะไม่สามารถจับกุมเป้าหมายได้แต่ก็สามารถตรวจยึดกัญชาได้เกือบ300 กิโลกรัมก่อนส่งถึงพื้นที่ภาคใต้
เดียวกับวันนี้นะครับซึ่งก็ มีด่านของสภ.เมืองนครราชสีมานะครับได้ตั้งจุดตรวจสกัดนะครับแล้วก็พบว่ามีการลักลอบขนยาเสพติดกัญชานะครับซึ่งเราก็สามารถตั้งจุดตรวจนะครับแต่คนร้ายได้ไหวตัวนะครับแล้วก็ขับรถนะครับหลบหนีแล้วก็ ทิ้งนะครับยาเสพติดซึ่งได้กัญชาอัดแท่งของกลางจำนวน 278 กิโลกรัมนะครับซึ่งเราก็อยู่ในระหว่างสืบสวนติดตามคนร้ายนะครับที่หลบหนี
ข้อมูลของปปส.พบว่า 4 เดือนแรกของปีนี้เจ้าหน้าที่จับกุมกัญชาแห้งอัดแท่งได้เกือบ 10,000 กิโลกรัม ในปี 2558 จับกุมได้ 38,178 กิโลกรัมหรือ 38 ตัน ส่วนในปี 2557 จับกุมได้ 28,378 กิโลกรัมหรือ 28 ตัน ส่วนใหญ่ผ่านทางจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ และนครพนม ที่มีเพียงแม่น้ำโขงแบ่งกั้นเขตแดนระหว่างไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
การขนถ่ายขนยาเคลื่อนย้ายยาเสพติดเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่
ครับ
ที่เขามีคิดว่าเขาปลอดภัยมากสุดนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นที่ที่เฝ้าระวัง ซึ่งเราก็รู้ว่าพื้นที่ตรงไหนนะ
ครับ
ทั้งหน่วยงานเนี่ยก็มีการทุ่มกำลังไปพื้นที่
ครับ
ทางนั้นเป็นหลัก
ครับ
ในเรื่องของพื้นที่ที่ไม่มีกลุ่มขบวนการอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการลักลอบนำเข้ามา
ครับ
เป็นเพียงการค้าขายเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างไทยลาวเท่านั้น
ครับ ข้อมูลเชิงลึกของเจ้าหน้าที่พบว่ากัญชาที่ตรวจยึดได้ล็อตนี้เป็นของท้าวหนูนายทุนผู้ค้ากัญชารายใหญ่ในประเทศเพื่อนบ้านและเป็นเครือข่ายเดียวกันกับเจ๊ขวัญซึ่งถูกเจ้าหน้าที่จับกุมไปแล้วก่อนหน้านี้แต่เมื่อเจ๊ขวัญถูกจับนายทุนจึงหาผู้รับจ้างขนกัญชารายใหม่เพื่อให้ส่งกัญชาทันตามใบสั่งของลูกค้าปลายทางที่จังหวัดสตูล
เป็นที่รู้กันนะครับว่าฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงของบ้านเรานั้นเป็นแหล่งเพาะปลูกกัญชาชั้นดีนะครับและในช่วงนี้ครับเป็นฤดูเก็บเกี่ยวเพื่อจะส่งสินค้าตามใบสั่งของลูกค้าโดยกัญชาส่วนหนึ่งนะครับจะถูกลำเลียงมาส่งลูกค้าในบ้านเราและอีกส่วนหนึ่งจะใช้ประเทศไทยนะครับเป็นทางผ่านเพื่อจะส่งไปยังประเทศที่3ครับ ปิดท้ายเบรกนี้นะครับด้วยภาพนาทีระทึกจากเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกเดี่ยวนะครับหวังชิงทรัพย์ร้านทองกลางห้างดังย่านบางบัวทอง ก่อนที่จะจับเด็กหญิงวัย10 ขวบเป็นตัวประกัน แต่สุดท้ายก็หนีไปไม่รอดนะครับเพราะถูกพลเมืองดีเข้าชาร์จช่วยเหลือตัวประกันได้อย่างปลอดภัยเราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ
ตอนเช้าก็คนร้ายก็มาดูลาดราวตรงร้านเสื้อค่ะ ประมาณบ่ายโมงเขาก็เดินไปร้านรองเท้าหน้ากสิกร ใช้มีดจี้คอเด็กมาตลอดอยู่แล้ว แล้วมันเป็นมีดปลายแหลมอะค่ะ
โจรจี้เด็กเข้ามาจี้มาเรื่อยๆ จี้มาจนหน้าร้านทอง
เหตุการณ์ระทึกใจที่เห็นนี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านทองแห่งหนึ่งกลางห้างดังย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีคนร้ายจับตัวเด็กหญิงวัย10 ขวบคนหนึ่งเป็นตัวประกันและพยายามชิงทรัพย์จากร้านทองท่ามกลางสายตาผู้คนจำนวนมากที่พยายามช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้ปล่อยตัวเด็ก
เอาตังค์ไหม เอาตังค์ก่อนไหม ปล่อยเด็กก่อน
ในมือของคนร้ายถือมีดปลายแหลมจี้คอเด็กหญิงตลอดเวลาหลังใช้ค้อนทุบตู้กระจกหวังหยิบทองหลบหนี นาทีนั้นพ่อของเด็กพยายามขอร้องให้ปล่อยลูกสาวแต่คนร้ายก็ไม่สนใจ แต่หลังใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่จังหวะที่คนร้ายเผลอพลเมืองดีได้พุ่งเข้าชาร์จตัวคนร้ายด้วยไม้คมแฝก จากนั้นชาวบ้านก็เข้ารุมประชาทัณฑ์ เด็กหญิงที่ถูกจับเป็นตัวประกันได้รับการช่วยเหลือจากเงื้อมือคนร้ายได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางความโล่งใจของพ่อและผู้คนที่ต่างเอาใจช่วยเธอซึ่งได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยจากเหตุการณ์นี้ ส่วนคนร้ายนอนจมกองเลือดเพราะถูกประชาทัณฑ์อย่างหนักหน่วงและทราบภายหลังว่าเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่กำลังตกอับจึงคิดปล้นร้านทองเพื่อหาเงินใช้จ่ายแต่ก็ไปไม่รอดถูกจับตัวไปรับโทษในห้องขังสภ.บางบัวทองเพื่อชดใช้ความผิดที่ก่อขึ้น
ช่วงหน้ากับคดีสุดโหดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มือปืนใจทมิฬก่อเหตุตามประกบยิงพ่อแม่ลูกหวังฆ่ายกครัว โดยพ่อและลูกชายวัย2 ขวบเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจ